ครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งอันนึงจักหน่อยครับพี่น้อง อันนี้เป็นเครื่องของคุณชายุทธนะครับ คุณชายุทธเพิ่นใส่กล่องนี้มาครับ เพิ่นส่งมาซ่อม ส่งมาให้ผมซ่อมนี่ นี่เป็นรอบที่ <laughs> 2 เนาะครับ รอบที่ 2 สำหรับเครื่องไอ้นิเวส 6688i ตัวนี้ครับ รอบแรกนี่ชุดจานพัดลม ชุดจานพัดลมหรือว่าจานไฟฝั่งนี้ครับ แตกนะ คันผู้ใดเบิ่งคลิปผมเนี่ยตลอดเรื่อยๆมานี่ก็สิฮู้จักนะครับ ว่าอันเป็นคลิปไหนนะครับนะ คลิปที่ว่าผมเปลี่ยนจานพัดลมที่ว่ามันมีอิหยังเข้าไปนะครับ แล้วก็คอยไฟพังนะครับ ก็เป็นเจ้าเดียวกันครับผม ผมมากกว่านี้นี่เพิ่นบอกว่าอาการเพิ่นบอกว่ามันสตาร์ทบ่ติดพะนะว่า ดึงติดยาก จั่งใดก็บ่ติด ติดกับวัดๆๆนะครับ แล้วก็สตาร์ทยากพะนะว่า แล้วก็ช่างแถวนั้นเขาบอกว่า เขาบอกเพิ่นว่ามันเป็นนำระบบไฟพะนะว่า อาจจะเป็นนำการคอยไฟ ตั้งคอยไฟบ่ถืกอิหยังสักอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> บัดนี้มาหาผม ผมก็เลยมาดึงมันครับพี่น้อง ผมก็เติมน้ำมันครับ เติมน้ำมันเบนซิน แล้วผมก็ดึงเบิ่ง ผมดึงมาแค่สองสามเทื่อผมก็ฮู้แล้วว่าเป็นนำหยังครับ <laughs> มันบ่มีแรงอัดครับ เครื่องมันไม่มีแรงอัดครับ ดึงแรกก็แรกแรก คันเครื่องมีแรงอัดนี่มันสิกระตุกมือเฮาเด้ ตึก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  อันนี้บ่มีแรงอัด ผมเลยฮู้เลยว่าชุดภายในไปหมดแล้วครับ ไปทางเขาแล้ว ผมก็เลยจัดการถอดท่อไอเสียมาทันทีพี่น้อง ยังก็ฮู้ติ เอากับผมซ่อมประจำเนาะ ผมก็ฮู้ตัว <laughs> เครื่องมีแรงอัดเนาะพี่น้อง ถอดออกมา เดี๋ยวสิเบิ่งครับ มาเบิ่ง เบิ่งใกล้ๆครับผม ครับผม เดี๋ยวสิเบิ่งครับ คือมืดแท้วะ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชจักหน่อยก่อน ปึ๊บ โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมซูมจักหน่อยก่อนครับ เดี๋ยวเฮ็ดทดสอบเลยนะครับพี่น้อง บ่มีการตัดต่อครับ จึ๊บ ประมาณนี้เนาะ สิเบิ่งเสื้อสูบ ลูกสูบด้านในครับ เห็นลูกสูบด้านในบ่ครับพี่น้อง ให้เบิ่งชัดๆ เต็มๆเลยครับ ติดกับกล้องเลยนะครับ เดี๋ยวสิชี้เบิ่งครับ สำหรับมือใหม่ที่บ่ฮู้จักว่าลูกสูบอิหยังมันอยู่ตรงไหนว่าสิว่าติ นี่ครับนี่ ให้สังเกตด้านในครับนี่ นี่อันสองอันนี่คือแหวนครับ เป็นนี่คือสองแหวน อันนี้บอกมือใหม่เขานะ เขาอาจจะบ่ฮู้เนาะ นี่ครับ เห็นบ่ นี่คือสภาพของลูกสูบที่ว่าหมดสภาพนะครับ หมดสภาพ เดี๋ยวผมจะลองขยับดูเด้อ ผมสิขยับกล้องมาฝั่งนี้ก่อนครับ ผมจะขยับก่อน ผมสิเอากล้องลงใกล้ๆเนาะ ครับผม จึ๊บ นี่ครับ นี่เด้อพี่น้อง ผมสิเบิ่งแล้วผมสิอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นหยังคือเป็นซี่ นี่ขยับเบิ่งครับ นั่นเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ นั่นบ่ เสียหมดครับ ลูกสูบไปหมดเลยครับ เห็นบ่ เลื่อนลงมาครับ เห็นบ่ ครับ เห็นเสื้อสูบ เห็นผนังเสื้อสูบด้านในบ่ครับนั่น ไปหมดคือกันครับ บ่เหลือนั่น ที่ว่ามันเป็นขีดลงจังซี่นะครับ เห็นบ่ เดี๋ยวก่อนเด้อมันเป็นมั่วๆว่ะ โอเค ครับ นั่นเห็นบ่ นี่คือลูกสูบครับ ครับบ่เหลือครับผม ไอสาเหตุแบบนี้นี่มันเกิดขึ้นได้ในหลายกรณีนะครับ สาเหตุแบบนี้นะ ที่ว่าลูกสูบเสื้อสูบไปเหมือนในแบบนี้นะครับ ผมนะ กรณีหลักๆเลยก็คือว่าผสมน้ำมัน2ทีอัตราส่วนที่น้อยเกินไปนะครับน้อยเกิน ผสมน้อยเกินไปมันจะเป็นแบบนี้นะครับ คือว่าน้ำมัน2ทีบ่พอครับ ผสมบางเกินนะครับ ที่เป็นลักษณะนี้แหละพี่น้องลูกสูบแหวนชุดลูกสูบนี่สิไปหมดเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ประเด็นที่2ก็คือว่า มีเศษฝุ่นหรือว่ามีเศษทรายหรือว่าเศษหินหรือว่าเศษไอ้ละอองของเศษเหล็ก หรือว่ามีชิ้นส่วนที่ว่ามันเป็นของแข็งหล่นเข้าไปในชุดเสื้อสูบนี่ครับ มันสิไปทำปฏิกิริยาแบบนี้แหละพี่น้องเห็นบ่ครับผนังไอ้เสื้อสูบ มันจะเสียหมดเลยครับผมนี่นะครับนี่เครื่องคุณชัยยุทธนะครับนี่คุณชัยยุทธที่ให้เบิ้งครับเดี๋ยวสิว่าผมตัว นี่ครับเห็นบ่ มาที่นี่ผมสิบอกวิธีแก้ไขเด้อ น้ำมัน2ที่เนี่ยนะครับ พี่น้องคันผู้ใดใส่งานหนักๆอัดหนักๆนี่นะผมแนะนำให้ใส่ ค่อนข้างหนาๆหน่อยครับ จะใส่ที่40ถึง45 ซีซีไปเลยครับคันที่ใส่หนักๆนะครับต่อน้ำมันเป็นที่1ลิตรครับผม
Okay.
เอาให้มันสาใจไปเลยครับ น้ำมัน2ที่หนาๆจังหน่อยก็ดีคือกันคันที่ใส่หนักๆกันนะครับเครื่องยนต์นะ แล้วก็น้ำมันตรงที่ผมบ่แนะนำให้ใส่ของที่ว่าเกรดคุณภาพต่ำนะครับให้ใส่ของดีๆจังหน่อยครับอาจจะเป็นคันสมมติว่าน้ำมันไอ้2ที่นิวเวสมันเบิด อาจจะเป็นพวกปตทเชลเอสวาหรือว่าพวกไอ้ คาตอนก็ได้ หรือว่าก็มีหลายยี่ห้ออยู่ที่ว่าดีๆนะครับผม มาที่นี่ผมสิเบิ่งไอ้ ผมสิบอกอีกอย่างหนึ่งครับผมอ่ะตัวนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิอธิบายอย่างหนึ่งให้ฟังครับสำหรับมือใหม่อาจจะได้รู้จักเนาะ ครับไอ้เจ้าจะฮู้บ่ว่าไอ้พวกเศษเหล็กเศษหินหรือว่าเศษของแข็งมันสิหล่นเข้าไปในชุดเสื้อสูบด้านในนี่ในกรณีแบบใดแน่ผมสิบอกให้ฟัง เพราะเป็นแนวทางนะครับนะเท่าที่ประสบการณ์ของผมนะครับที่ว่าผมเคยเจอมาแล้วก็เคยสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ สมมติว่าเฮาไปเฮ็ดงานนะครับพี่น้องคันมือเฮาสกปรกเนี่ยนะครับหรือว่าเฮาอาจสิ ไปตัดไม้หรือว่าเฮาที่ว่ามันมีดินน้ำไม้หลายสินะครับพี่น้องดินทรายอหย่างเวลาเฮาไปจับไม้ที่มือเฮาเปื้อนดินมันบ่ บัดที่นี่ สมมุติว่าเฮาสิถอดหัวเทียนมาเช็คถอดหัวเทียนจึ๊ดๆๆมาเฮาก็มาจับเห็นบ่ จับ แต่ว่าเฮาลืมสังเกตว่าเม็ดทรายเดียวมันติดกับมือเฮานะครับมันสิหล่นเข้าไปช่วงที่เฮาถอดหัวเทียนออกมานะครับ อันนี้คือ ผมเคยเจอเคยเห็นนะครับ ที่ว่าผมเคยสอบมานะครับ มันเกิดขึ้นได้นะครับ สมมุติว่ามันมีสมมติว่ามือเฮาเปียกน้ำแม่นบ่เฮาไปจับดินเฮาไปงัดไม้เฮาตัดไม้นะแต่ว่าเฮาบ่ได้ทันระวังตัวไง มันสิมีเม็ดหินบักใหญ่ๆติดมือเฮามันเปียกน้ำแล้วแม่นบ่บัดนี้ทรายมันมาติดนี่มันสิอยู่ดีเด้มันเหนียวตึบเลยบัดนี้เฮาพอมาจับ สมมุติว่าเนาะ สมมุติว่าหัวเทียนมันคือสตาร์ทบ่ติดว่าเครื่องเป็นหยังมาถอดเช็คหัวเทียน เอาสูบปั๊บ อันนี้โดนแป๊กแรกเข้าไปแล้วเรียบร้อย เข้าไปแค่เม็ดเดียวนะครับ พี่น้องสามารถที่ทำปฏิกิริยาให้ชุดในพังได้ทันทีนะครับ ถ้าเป็นเม็ดที่ใหญ่ๆหน่อย หรือว่าเม็ดน้อยๆก็มีสิทธิ์พังคือกันครับพี่น้อง แค่เม็ดเดียวเท่านั้นนะ จะบอกให้ เม็ดทรายก้อนที่ใหญ่หน่อย เม็ดเดียวเท่านั้นเรียบร้อยเลยครับผม นี่คืออีกหนึ่งกรณี แล้วก็อีกกรณีหนึ่งมันที่ว่าฟังเด้อ ว่าบางส่วนมากที่เขาล้างคาบูนะพี่น้อง ส่วนใหญ่เลยล่ะ แม้กระทั่งช่างมืออาชีพก็จริงนะ ผมเคยเห็นนะ ช่างนำร้านที่ว่าเก่งๆนะ การถอดคาบูมาล้างนะพี่น้อง ถอดคาบูมาล้างนี่ หัวเทียนนี่เฮาจะถอดออก ให้เฮาล้างคาบูเสร็จ บอกง่ายคือว่าเฮาสิซ่อมอิหยังก็แล้วแต่นะพี่น้อง สิเป็นท่าล้างคาบู ซ่อมไอ้สายน้ำมันแตกอิหยังแล้วแต่ ตัวนี้หัวเทียนนี่ให้เฮาหมุนไว้ตลอดครับ คันบ่หมุนเทียนไว้ก็ให้หาเศษผ้าหรือเศษอะไรอุดรูนี่ไว้ตลอด เพื่อป้องกันว่าเฮาอาจผิดพลาด สมมุติว่าเฮาสิใส่หัวลมเป่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เป่าคาบูอิหยัง บังเอิญไปเป่าสึกโดนเศษเหล็ก รองเหล็กปลิวออกไปด้านในเรียบร้อยครับ คันแบบนี้ก็คือพังคือกันครับผม เพราะฉะนั้นคันพี่น้องที่ล้างคาบูอิหยังก็แล้วแต่ ผมแนะนำว่าหัวเทียนให้อุดไว้ อุดไว้ลักษณะนี้ครับผม จนกระทั่งเขาทำอันตัวนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เขาก็ยังถอด สรุปง่ายๆคือว่าชุดภายในเสื้อสูบนี่นะ ต้องพยายามพิถีพิถันในเรื่องนี้มากๆนะครับ ระวังเด็ดขาด อย่าให้อิหยังหล่นลงไปเด็ดขาดนะครับ แม้กระทั่งตอนไอ้เปลี่ยนชุดเสื้อสูบ เปลี่ยนลูกสูบคือกัน ผู้ลางคน ลูกค้าให้มาเปลี่ยนลูกสูบ ชุดเสื้อสูบใหม่ กะเผลอเฮ็ดของหล่นลงไปตอนเปลี่ยนลูกสูบ เสื้อสูบ กะมีคือกันเด้พี่น้อง แล้วก็ด้านหน้าคือกันครับนี่ ด้านหน้านี่นะครับ ท่อเสียจังซี่ครับ อู้ นี่นะครับ ก็ให้อุดไว้กันครับ พี่น้องหาเศษผ้าอุดไว้เด้อ สมมุติว่าเจ้าสิซ่อมหม่องใดแล้วแต่ ซ่อมเฮาจับเครื่องปิ้นไปปิ้นมา หรือว่าเจ้าสิเปลี่ยนไอ้พวกลูกยางนี่ เปลี่ยนชุดคา หรือว่า ว่าง่ายคือว่าสิซ่อมอิหยังแล้วแต่ภายในเครื่องหมดทั้งเครื่องนี่ครับ พยายามให้พวกชุดสูบให้ปิดไว้หมดทั้งหมดเลย ปิดทั้งช่องท่อเสีย แล้วก็ปิดหม่องหัวเทียน แล้วก็ปิดหม่องปากคาบูนำครับ หม่องปากคาบูนี่ก็ปิด สมมติว่าเจ้าถอดคาบูออก หม่องปากคาบูด้านใน เจ้าก็ต้องปิดนะครับพี่น้อง อันนี้ผมฝากฝังไว้ครับ สำหรับมือใหม่หรือว่ามืออาชีพก็แล้วแต่ครับ ผู้ลางคนก็มองข้ามไปนะครับ ผู้ลางคนก็ว่าเจ้าของเก่งแล้วก็ เออ นั่นล่ะ เก่งนั่นล่ะ มันก็เลยเป็น <laughs> เงินหลาย โอเค ครับ ซ่อมหมดแล้วครับ เดี๋ยวมื้อหลังก็ยังสิมาลุยต่อนะครับผม มันค่ำก่อนเนาะ เดี๋ยวผมขอสรุปคลิปนิดนึงครับผม เดี๋ยวสิเว้ากันก่อน เดี๋ยวสิมีคนจวกมาใต้คอมเมนต์นะครับ คือว่าไอ้เมื่อกี้ผมสิบอกว่า การซ่อมเครื่องอิหยังแล้วแต่ครับ ให้ปิดพวกชุดสูบไปหมด ว่าสิเป็นหัวเทียน ท่อเสีย หรือว่าหม่องปากคาบู แต่ว่ามันมีส่วนมากหลายๆคลิปนี่ ผมสิบ่ได้เฮ็ดแบบที่เว้าให้ฟังนะครับ บัดสิว่า เฮ้ย ที่เจ้าเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะ ก็ยังบ่เห็นปิด บัดสิว่านะครับ ที่ผมบอกให้ฟังข้างต้นนะคือว่าผมเนี่ย แนะนำนะครับแนะนำสำหรับมือใหม่หรือว่าอย่างแล้วแต่ครับคันผู้ใดสิมักรอบคอบให้เฮ็ดแบบที่ว่านะครับ แต่ว่าส่วนมากผมสอบผมก็บ่ค่อยปิดคือว่าแหละครับพี่น้องเพราะว่าแต่ว่าผมระวังนี่แหละครับผมค่อนข้างระวังมากๆในเรื่องนี้ แต่ว่าจริงๆผมแนะนำให้ปิดนะครับ ให้หัวเทียนอุดไว้หรือว่าเอาผ้าอุดไว้ครับนะครับที่ดีนะครับนะอ่ะอันนี้เว้ากันไว้เดี๋ยวจะมีคนตวก <laughs> โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับที่นี่ขอตัวไปอาบน้ำครับ